สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขานะครับ และรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ วันนี้นะครับ ผมมาไล่นกนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือเจ้าเรด้าครับพี่น้องครับ เจ้าเรด้านี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ซึ่งจะส่งออกนะครับ <laughs> ไปนอกราชอาณาจักรนะครับ <laughs> ก็เลยเอามาฝึกให้นะครับ วันนี้ผมมาคนเดียวครับพี่น้องครับ ทีมงานติดหมดเลยนะครับพ่อบัตรก็ซ่อมรถนะครับ ประมาณสักอีก 2-3 วันนี่แหละนะครับ น่าจะเสร็จนะครับ หรือมากกว่านั้นนะครับ ส่วนเสียงเมี่ยงนะครับเสียนเม็ดก็บอกว่าจะไถให้มันเสร็จวันนี้นะครับร่องมันขอเป็นพรุ่งนี้ว่าอย่างนั้นนะครับนะท่านอื่นก็ติดภารกิจนะครับ ก็ได้โอกาสพอดีครับ ลงมานาทามนะครับ ผมลงมานาทามวันนี้นะครับ เลยขึ้นมานิดนึงนะครับ ทีนี้หลังจากที่ผมมากับทีมงานครั้งที่แล้วนะครับ เลยขึ้นมาอีกขี่ขึ้นมาบ่อนี้นะครับ คือบ่อเจ้าหลบสามนะครับนั่นยังเห็นต้นไม้อยู่เลยครับ ต้นที่เจ้าอ่างนะครับ ต่อได้เจ้าหลบสามนะครับนั่นแหละสามต้นนั้นแหละครับ ผมต้นมะขามยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าก็มีคนนะครับกำลังเอาฟางอยู่ครับตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวก็คงจะหนีแล้วล่ะนะครับ ก็จะรอสักหน่อยก็จะพลางแล้วก็จะไปขึ้นไว้นะครับเนาะก็ถือว่าใช้เดียวครับวันนี้นะครับนะรถเกี่ยวนี่ไม่ต้องพูดถึงครับผมนะแต่ผมขี่มาเรื่อยๆนี่นับได้ประมาณ 5-6 คันแล้วครับในบริเวณตรงนี้นะครับ มันเป็นบ่อใหญ่เนาะมันเป็นป่าข้าวใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้บริเวณทุ่งนาตรงนี้นะครับนู่นคันหนึ่งนะครับนั่นคันหนึ่งฝั่งนั้นคันหนึ่งนะครับ เยอะมากนะครับ ฝั่งนู้นอีกนะครับ ก็จะเหลือแต่ตรงนี้แหละนะครับ ไม่รู้ว่าจะยังไงจะมาอีกตอนไหนก็ไม่ทราบนะครับเนาะเอาโอเคครับพี่น้องครับ ขอพลางพระเนียดก่อนนะครับ ก็พอดีแหละนะครับ มาคนเดียวนี่แหละจะได้ไม่กดดันมากนะครับ เพราะว่าเอานกใหม่มานะครับ ผมเนาะเอารอดูว่าจะยังไงวันนี้เจ้าเรด้านะครับ มาเล่นนาทามครั้งแรกนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับนกสายภูเขานะครับ เอาลงมาเล่นทามนะครับ ผมขออนุญาตพลางพระเนียดครับ ครับก็ใส่นกนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับก็มานั่งอยู่นะครับ ต้นที่ต่อได้เจ้าหลบสามครับนี่นะครับ ผมต้นนี้เลยนะครับที่วันนั้นที่มีทีมงานครับมาปลดให้3 คนวันนั้นครับโอ้ประจวบเหมาะจริงๆครับ ผมดูครับ ต้นมะขาม3 ต้นนะครับ คนมาปลดเจ้าหลบสามอีก3 คนนะครับ ผมนกหลบเจ้าหลบสามอีก3 ตัวครับโอ้โหครับ ผม3 3 3นะครับ <laughs> นี่นะครับผมก็ใส่ตรงนู้นแหละครับ ผมเลยต้นมะขามตรงนี้ไปมันจะเป็นที่ ตรงนั้นนะครับ แต่ประเด็นคือมีคนเพิ่งมา ต่อใหม่ๆเลยครับพี่น้องครับเพราะว่าเห็นกิ่งมะขามนะครับแห้งนะครับ น่าจะประมาณสัก ไม่น่าจะเกิน2 อาทิตย์นะครับผม วันนั้นที่มากับพ่อบัตรก็มาตรงเนี้ยนะครับพี่น้องครับเนี่ย ก็มาเมื่อวันพุธนะครับวันพุธเนี่ยก็มาตรงนี้ นะครับเนี่ยผมก็อยู่ตรงนั้นนะครับ พ่อบัตรก็เดินลงมาใส่ตรงนี้นะครับ วันนี้ก็เลยขี่ข้ามคลองมาตรงนี้มานะครับผม ก็เลยมานั่งอยู่ตรงเถียงตรงนี้แหละนึกว่ามันจะ ไอ้นั่นครับไม่มีคนเล่นนะครับไม่ต้องห่วงครับว่าไม่มีคนเล่น <laughs> ใครจะเข้าก่อนเข้าหลังกันแค่นั้นเองนะครับผม ก็ถือว่าบ่อนี้ก็เป็นบ่อเจ้าหลบสามเลยแหละพี่น้องครับแต่ว่านกตัวนี้ยังเงียบอยู่ครับ เพราะว่านกอาจจะตกใจเรื่องรถเกี่ยวอยู่ครับตอนนี้ นะครับนี่ก็ ทางเจ้าของนาก็มานะครับจุดนี่นะครับ <laughs> มันจะเป็นประเด็นแบบนี้แหละนะครับ เกี่ยวเสร็จนะครับก็จะมาจุดฟางอย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่จะทำ นาปีต่อนะครับนี่เดี๋ยวสักหน่อยก็จะหว่านข้าวไปอีกแล้วครับนี่ครับเนาะ นี่แหละประเด็นมันนะครับป่ามันถึงไม่ค่อยสงบครับ ฝั่งนู้นไม่ต้องไปเลยครับรถเกี่ยว <laughs> ฝั่งนั้นก็รถเกี่ยวนี่ครับมีเวิ้งตรงนี้แหละนะครับที่ยังเงียบอยู่นะครับ หมายถึงว่าเงียบจากรถเกี่ยวนะครับแล้วก็นกก็จะเงียบด้วยหรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึง <laughs> ก็ต้องรอดู นะครับผมโอเคครับนั่งรอต่อไปครับสำหรับวันนี้เจ้าเรด้านะครับ ครับสวัสดีตอนเที่ยงครับพี่น้องครับมาเอานกลงครับพี่น้องครับเพราะว่า ไม่มีนกมาเลยครับพี่น้องครับนะ นกไม่อยู่ครับตรงนี้คนก็มาจุดป่านะครับจุดไอ้นั่นนะครับ นกไม่อยู่แล้วครับแถวนี้นะครับฝั่งนี้ก็มีคนมาเอา ฟางนะครับผมเนาะ โอ้ ถามครับช่วงนี้หาที่ใส่ยากจริงๆนะครับ ก็ต้นนี้ก็เพิ่งน่าจะมีคนมาใส่นะครับดูครับ นี่แหละ นะครับใบมะขามนะครับน่าจะประมาณสักอาทิตย์นี่แหละพี่น้องครับ นะ ไม่ถึง2 อาทิตย์หรอกนะครับอาทิตย์ นะครับประมาณนี้นะครับนี่ ไม่รู้ว่าทีมงานไหนนะครับ <laughs> ผมก็มาคือมัน ลงมาลึกแล้วพี่น้องครับนึกว่าไม่มีคนมาใส่เนาะผมก็เดินลงมานู่นครับตั้งแต่ตรงนู้น นะครับเดินลงมาก็เลยแบบโอ้โห จะหาที่ใส่ก็ ไม่ไหวแล้วครับผมวางก่อนแล้วกันนะครับเหนื่อยนะครับ ก็เลยมาเอาลงครับเจ้าเรด้านะครับผมตากแดดแล้วด้วยตอนนี้ <laughs> นะครับเอาโอเคครับพี่น้องครับขออนุญาต นะครับเอาเจ้า เรด้านะครับลงก่อนครับพี่น้องครับขันอย่างเดียวไม่มีนกมาเข้าอะไรเลยนะครับ จริงๆตรงนี้ที่บบัดใส่ก็นกก็เยอะอยู่แต่มันไม่มีครับมันมีคนมาจุดตรงนี้ นะครับแถวนี้หายหมดเลยนก นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวขอย้ายที่อีกสักหมายหนึ่งแล้วกันอีกสัก ลองดูว่าจะมีไหมนะครับ ครับก็คงจะไม่พ้นแหละครับพี่น้องครับวันนี้นะครับผม ก็มาเรื่อยๆครับผม <laughs> รถเกี่ยวมาอีกแล้วครับ โอ้โหครับอุตส่าห์หลบ นะครับมาแล้วนะครับนี่แหละครับผมมาอีกแล้วนะครับลงป่านี้แน่ๆครับนี่ โอ้เอาไม่เป็นไรครับพี่น้องครับ นี่นะครับผมก็ใส่ต้นนี้นะครับนกเขาเข้าออกอยู่ครับนกอ่ะนะครับ แต่ว่านกมันเข้าหลายๆตัวนะครับนะ ก็ จะกินยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นพุ่มนะครับพุ่มเนี่ยหนาๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยแบบ นึกว่าจะรอสักคอนเย็นนะครับก็คงจะ ไม่เหมาะแล้วครับทีนี้นะครับรถเกี่ยวมาแล้ว นะครับก็คงจะเหลือบริเวณนี้แหละครับป่านะครับวันนี้เขาก็เกี่ยวไว้กันหมดแล้วนะครับนี่ นะก็จะเหลือตรงนั้นไปตรงนั้นนะครับ นะก็คงจะเอาลงแล้วครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับรอบต่อไปแล้วกันนะครับต้องขออภัยจริงๆวันนี้ นะครับที่ ไม่ได้นั่นให้ฟังเลยครับพี่น้องครับ นกมันมาแบบตกใจนิดนึงครับนกเล่นไม่เต็มที่ครับนกป่า เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้ป่าสงบแล้วกันพี่น้องครับ ค่อยว่ากันเนาะเอาละพี่น้องครับยังไงก็ เอาไว้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเอานกลงก่อนนะครับสำหรับเจ้า เรด้านะครับวันนี้นะครับเล่นดีอยู่ครับนกเข้าก็ไม่ทิ้งครับ แต่ว่านกมันจะมาอยู่ครับในบริเวณนี้นะมันไม่เข้าเลยไม่เข้าร่วมนะครับผมเอา ยังไงเดี๋ยวนกลงครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลานะครับบ่าย 2นะครับ44แล้วครับพี่น้องครับที่ จะต้องได้เอานกลงนะครับผมคงจะกลับบ้านเลยครับพี่น้องครับ นะเพราะว่ารถเกี่ยวนะครับเริ่ม ทยอยเกี่ยวนะครับริมนั้นแล้วนะครับผมสำหรับ วันนี้นะครับกับเจ้าเรด้านะครับผมก็ถือว่าเป็นครั้งที่ 3นะครับผมเนาะ สำหรับ นกเข้าพะเนียดมาแล้วแต่ว่าเป็นครั้งที่2นะครับสำหรับผมก็คือครั้งแรกคืออยู่กับพ่อขอด นะครับอันนี้เป็น ครั้งที่3แล้วครับผมครั้งหน้านี่ก็คือจะเต็มที่แล้วครับเนาะ เอาให้เต็มที่เลยนะครับครั้งที่4ก็คงจะปล่อยนะครับให้เต็มที่เลยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าโอเคครับผมดึงนกไกลๆห่างๆได้โอเคอยู่นะครับก็ถือว่าให้เขาได้มาฝึก เวลานกเยอะๆอย่างเงี้ยครับผมนะมันจะงงนะครับนกฝึกเราเนี่ยจะงงเวลานกเขาเล่นกันอยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับไม่สนใจนกเราเนี่ย นะครับมันก็จะได้ประสบการณ์ นะครับแบบนี้นะครับผม ก็จะเอาลงเลยครับพี่น้องครับ ป่าก็คงจะ ไม่สงบนะครับช่วงนี้นะครับก็คงจะพักไว้ก่อนนะครับถ้าเป็นนกต่อเนี่ยโอเคครับผม นะอันนี้ผมก็ย้ายเป็นไม้ที่2แล้วนะครับผมถ้านกต่อก็ย้ายเรื่อยๆนะครับ4ไม้5ไม้นะครับย้ายหนีรถ <laughs> หาที่หมอหาที่เกี่ยวแล้วอย่างเงี้ยนะครับเนาะอันนี้ก็ยังไม่อยากจะเร่งเขานะครับเพราะว่านกก็เพิ่งเข้าปีเดียวนะครับผมเนี่ยเข้าเดือนนี้แหละนะครับก็คงจะแบบ นั่นแต่ว่ามันโอเคครับนกตัวนี้ผมเห็นมันเล่นแล้ว นะผมเห็นมันเล่นผมรู้แล้วล่ะนะครับผมแต่ว่าจะไม่คุยมากครับ <laughs> จะไม่คุยมากนะแต่ว่า รอบหน้านะครับ ต้องใส่นะครับ เต็มที่เลยทีนี้นะครับ ผมนกเข้านกออกไม่สนนะครับ ทีนี้ให้เล่นจัดๆไปเลย ให้อัดกับนกป่าไปเลยนะครับ ผมเนาะนี่คือการ ฝึกนกของผมนะครับ ยังไงก็ต้องมีครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ก่อน นะครับ ค่อยว่ากันนะครับครั้งที่4ที่5ทีนี้ก็ปล่อยเลยครับทีนี้นะครับ จัดเลยนะครับ ผมเอาละพี่น้องครับ ยังไงก็ รอดูนะครับ ผมครั้งต่อๆไปนะครับ จะเป็นอย่างไรนะพรุ่งนี้ก็คงจะมาอีกนะครับก็คงจะหาตัวอื่นมาฝึกเรื่อยๆครับผมนะ แต่ว่าก็คงจะไปบริเวณอื่นแล้วครับ ผมบริเวณนี้ก็คือมันยัง เกี่ยวยังไม่เสร็จนะครับเนาะ พยายามหลบหลีกแล้วก็หลบไม่ได้เหมือนเดิมครับ เพราะว่าข้าวมันไล่ๆกันนะครับ ผมเอาละพี่น้องครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ ผมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับเจ้าเรด้านะครับ ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ